เออ ลองมาดูนะคะว่า มันมี คาถาว่าอย่างไร ก็คือคาถาแสดงฐานพิสดารยี่สิบห้าโดยวิถีสันธิเอกัง ฉะภวังคัง ทวาวัชนังปัญจาทเยกังทเวโวโชชะตถาทเวติจุตีติปัญจวีสติ ปฏิสนธิฐานมีหนึ่งภวังคฐานมีหก อาวัชนะฐาน อาวัชนะฐานมีสอง ตามมาด้วย ปัญจวิญญาณฐานมีหนึ่ง สัมปติชนะฐานมีหนึ่งสันติรณฐานมีหนึ่ง โวทัพพนฐานมีสองชวนฐานมีหกตถารมณฐานมีสอง จุติฐานมีสามรวมเป็นฐาน ยี่สิบห้า อันนี้ตรงนี้ต้องจำนะคะว่าทุกท่านถ้าเรียนในชั้นนี้ ส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญแล้ว ควรต้อง จำด้วยนะคะ อันนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอในส่วนของตารางที่ จะให้ทุกท่านได้เห็นว่า เอ่อฐานพิสดารยี่สิบห้าเนี่ยเวลาเขาแสดงเขาแสดงได้ที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปเจอใน ใน กระดานถัดไปนะคะว่าเอ่อโครงสร้างของฐานพิสดารยี่สิบห้าโดยวิถีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราตามมาดูกันค่ะ อันนี้คือโครงสร้างของคาถาแสดงฐานโดยพิสดาร ยี่สิบห้า โดยวิถีก็คือคาถา แสดงฐานพิสดารยี่สิบห้าโดยวิถีเนี่ยแหละค่ะดังมีบาลีก็คือ สันธิเอกังปฏิสนธิฐานมีหนึ่ง ฉะภวังคังภวังคฐานมีหก ทวาวัชนัง อาวัชนฐานมีสอง นะคะแล้วก็ ปัญจาทเยกัง ปัญจาทเยกังเนี่ยบาลี บาลีตัวเดียวเนี่ยนะคะบาลีเดียวเนี่ยนะคะแต่สามารถแสดงได้ถึงสามฐานก็คือ ปัญจวิญญาณฐาน มีหนึ่ง สัมปติชนะฐานมีหนึ่ง สันติรณฐานมีหนึ่ง ตามมาด้วยทเวโว โวทัพพนฐานมีสอง โชชะ ชวนฐานมีหก ตถาทเวตถารมณฐานมีสอง ติจุติติจุติฐานมีสาม ปัญจวีสติ รวมเป็นฐาน ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือ บอกให้เห็นเลยว่า ใน โครงสร้างตัวนี้จะบอกให้เห็นเลยว่าระหว่าง ถ้าเป็น ปฏิสนธิฐานมีหนึ่งก็คือปฏิสนธิฐานมีหนึ่งก็คือระหว่าง จุติจิตกับภวังคจิต ตัวนี้ถ้าเราจะสังเกตง่ายๆก็คือ มันมีข้อควรจำก็คือถ้าเห็นคำว่าปฏิสนธิจิตก็ดีหรือจุติจิตก็ดีต้องมีคำว่าในมรณาสันนวิถีดังนั้นถ้าเราเห็นจุติจิตก็คือระหว่างปฏิสนธิฐานมีหนึ่งเนี่ยก็คือระหว่างจุติจิตกับภวังคจิตในมรณาสันนวิถีก็คือระหว่างจุติจิตกับภวังคจิต พอเป็น ฉภวังคังภวังคฐานมีหกภวังคฐานมีหกก็คือ ระหว่าง ระหว่างปฏิสนธิจิตกับอาวัชนะจิต หนึ่งฐานแล้วนะคะแล้วก็ ระหว่างตถารมณจิตกับอาวัชนะจิต อาวัชนะจิตเนี่ยคำว่าอาวัชนะนี่สามารถแสดงได้ทั้งทางปัญจทวารวิถีกับมโนทวารวิถี ระหว่างชวนะจิตกับอาวัชนะจิตอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็คืออาวัชนะเนี่ย เป็นปัญจทวารวิถีก็ได้หรือมโนทวารวิถีก็ได้นะคะ พอเป็นฐานต่อมาก็คือระหว่างโวทัพพนจิตกับอาวัชนะจิต ฐานที่ห้าก็คือระหว่างตถารมณจิตกับจุติจิต ถ้าเราเห็นจุติจิตปุ๊บต้องมีคำว่าในมรณาสันนวิถีแล้วนะคะ พอฐานที่หก ก็คือ ระหว่าง ชวนะจิตกับจุติจิต เห็นไหมคะ ถ้ามีจุติจิตก็ดีมีปฏิสนธิจิตก็ดีต้องมีคำว่าในมรณาสันนวิถีนะคะ ดังตัวอย่างของภาพที่เราจะเห็นถ้าเป็น ปฏิสนธิก็ดีจุติก็ดี ภาพก็จะเป็นอยู่ในลักษณะอย่างนี้ค่ะก็คือดังภาพที่เห็นอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะว่า ชวนะจะต้องมีแค่ห้าขณะไม่ว่าจะเป็นวิถีเกิดหรือวิถีตายก็คือถ้ามีเห็นคำว่าจุติหรือปฏิสนธิเนี่ย ชวนะจะเหลือแค่ห้าขณะเพราะว่าในขณะที่ กำลังจะตายหรือ วิถีจิตที่วิถีตายหรือวิถีเกิดก็ตามเนี่ย จะมีชวนะแค่ห้าขณะเพราะชวนะตอนนั้นน่ะกำลังยังอ่อนอยู่นะคะ ปกติของชวนะเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดขณะแต่ถ้าเป็นวิถี ถ้ามีคำว่าในมรณาสันนวิถีก็คือมีจุติก็ดีปฏิสนธิก็ดีเนี่ยชวนะจะเหลือแค่ห้าขณะนะคะ พอเป็น บาลีตัวต่อมาก็คือทวาวัชนัง อาวัชนะฐานมีสอง อาวัชนะฐานมีสองก็คือระหว่าง ภวังคจิตกับทวิปัญจวิญญาณจิต ในปัญจทวารวิถี เหตุทำไมถึงบอกว่าในปัญจทวารเพราะมีคำว่าทวิ ปัญจก็มีทัศนะสวนะ คายนะสายนะผุสนะหรือทาง ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วพอเป็นฐานที่สองก็คือระหว่างภวังคจิตกับชวนะจิต ถ้าเป็นระหว่างภวังคจิตกับชวนะจิตเนี่ยบอกให้รู้เลยว่าทางมโนทวารนะคะ พอเป็นบาลีตัวต่อมาก็คือปัญจทเยกัง ปัญจทเยกังเนี่ย ถ้าเป็นปัญจทเยกังดูตัวอย่างของตรงนี้ก็ได้นะคะคือสมมุติว่าทวาวัชนังยกตัวอย่างให้เห็นจากในภาพที่ที่จะเห็นอยู่นะคะก็คือถ้าเป็น อาวัชนะ อาวัชนะก็คือกลุ่มนี้ก็คือ นี่ค่ะนี่เรียกอาวัชนะ เห็นไหมคะ อาวัชนะก็คือองค์ธรรมของอาวัชนะก็จะมีปัญจทวาราวัชนะจิตกับมโนทวาราวัชนะจิต ถ้าถ้าสมมุติว่า ฐานแรกก็คือเขาบอกว่าระหว่างภวังคจิตคืออันนี้ ระหว่างภวังคจิตกับทวิ ปัญจวิญญาณจิตก็ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกาย อันนี้บอกให้เห็นเลยว่าทางปัญจทวารวิถี แต่พอเป็นฐานที่สองเขาบอกว่าระหว่าง ระหว่างภวังคจิตกับชวนะจิต อันนี้บอกให้รู้แล้วว่าในมโนทวารแน่เห็นไหมคะเพราะว่ามโนทวาราวัชนะจิตเนี่ย ถ้าทำหน้าที่อาวัชนะเขาจะ ทางมโนทวาร เพราะฉะนั้น อาวัชนะจิตจึงแสดงได้สองฐานก็คือทางปัญจ ทวารหนึ่งฐานกับทางมโนทวารอีกหนึ่งฐาน พอเป็นบาลีตัวต่อมาก็คือปัญจทเยกัง ปัญจทเยกังเนี่ยเริ่มที่กลุ่มของทวิก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าระหว่างปัญจทวาราวัชนะจิตกับสัมปติชนะจิตในปัญจทวารวิถี ฐานต่อมาก็คือ สัมปติชนะฐานมีหนึ่งฐานก็คือระหว่าง ทวิปัญจวิญญาณจิต กับสันติรณจิตในปัญจทวารวิถี พอฐานที่สามของ ตัวปัญจาทิเยกังก็คือสันติรณฐานมีหนึ่งสันติรณฐานก็คือระหว่างสัมปติชนะจิตกับโวทัพพนจิต ในปัญจทวารวิถี ทำไมถึงรู้ว่าในปัญจทวารวิถี การที่จะเกิดในปัญจทวารวิถีได้ให้สังเกตง่ายๆก็คือถ้ามีปัญจทวาราวัชนะจิต ทวิปัญจวิญญาณจิตสัมปติชนะจิตสันติรณจิตและโวทัพพนจิตพึงรู้ได้เลยว่าวิถีนี้เกิดทางปัญจทวาร ทำไมถึงบอกว่าเกิดทางปัญจทวารเพราะว่ากลุ่มที่เกิดทางปัญจทวาร อารมณ์เขาต้องเป็นปัจจุบันเวลาเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้ถูกต้องก็ดีต้องณ ขณะนั้นเลยก็คือ ถ้าเห็นก็ต้องเห็นเดี๋ยวนั้นไม่ใช่ว่า เมื่อสักครู่เราเห็นหรือ เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นภาพที่สวยเมื่อสักครู่เนี่ยเราเดินออกไปแล้วเราเห็นภาพที่สวยกับในขณะที่เราบอกว่า เราดู แล้วเราเห็นสีที่มันสวยงามอะไรประมาณนี้คืออะไรก็ตามถ้ามันอยู่ณปัจจุบันอยู่ซึ่งซึ่งหน้าเรา หรือว่าถ้าได้ยินก็ต้องได้ยินณขณะนี้ไม่ใช่บอกว่าเมื่อสักครู่เราได้ยินคำว่าเมื่อสักครู่เราได้ยินเนี่ยมันเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าบอกบอกว่า เนี่ยเราฟังอยู่ในห้องเนี้ย เราได้ยินเสียงที่ดีมากเลย อันนี้คือปัจจุบันเนี่ยค่ะคือทางปัญจทวารต้องรับอารมณ์ณปัจจุบันเลยทางปัญจทวารนะคะส่วนมโนทวารก็คือสิ่งที่ผ่านไปแล้วเมื่อสักครู่เราได้ยินเสียง หรือ เมื่อกี้เรา เดินออกไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเย็นแต่ทำไมเรากลับเข้ามาแล้วมันไม่ใช่อะไรอะแบบนี้ค่ะ อ่ะตอนนี้เรามาดูทเวโว โวทัพพนฐาน โวทัพพนฐานมีสอง เขาบอกว่าโวทัพพนฐานมีสอง คือแบบไหนก็คือ โวทัพพนะก็คือตัวนี้ ก็ต้องระหว่าง สันติรณจิตกับชวนจิต ในปัญจทวารวิถี พึงรู้ได้เลยว่าถ้าเป็นโวทัพพนจิตต้องเกิดทางปัญจทวารเท่านั้นจะไปเกิดทางมโนทวารไม่ได้นะคะแล้วก็ ฐานที่สองก็คือ ระหว่างสันติรณจิตกับภวังคจิต อันนี้ ถ้าเป็นระหว่างสันตีรณะกับภวังค์ วาระนี้ต้องเป็นโวทัพพนะวาระเพราะว่า มีอตีตะ อตีตะภวังค์เนี่ยมากจนไม่สามารถที่จะเป็นชวนะวาระหรือ วาระอื่นได้นอกจากโวทัพพนะวาระ นะคะบาลีตัวต่อมาก็คือโชชะชวนะฐานเนี่ยมีหก ก็ได้แก่ ระหว่าง ระหว่างโวทัพพนะจิตกับตถารมณจิต อันเนี้ยบอกให้รู้แล้วว่าภาพวิถีมันสิ้นสุดที่ตถารมณจิตวาระก็ต้องเป็นตถารมณวาระพอฐานที่สองก็คือระหว่างโวทัพพนะจิตกับภวังคจิต อันนี้บอกให้รู้เลยว่าภาพวิถีสิ้นสุดที่ชวนะจิตวาระต้องเป็นชวนะวาระ พอภาพต่อมาฐานต่อมาก็คือระหว่างโวทัพพนะจิตกับจุติจิตตัวนี้ต้องบอกให้รู้แล้วว่าถ้าโวทัพพนะ ต้องตายในปัญจทวารก็ต้องเป็นปัญจทวารามรณาสนะ วิถี ที่เป็นชวนวาระนี่นะคะ สามฐานทางปัญจทวาร พอฐานต่อมาคือฐานที่สี่ระหว่างมโนทวาราวัชนะจิตกับตถารมณจิต อันเนี้ยภาพวิถีเกิด เกิดทางมโนทวาร แต่เป็นตถารมณวาระ ส่วนฐานต่อมา แต่อันเนี้ยต้องบ่งบอกให้เห็นแล้วนะต้องมีคำว่าในกามชวนะมโนทวารวิถีที่เป็นตถารมณวาระเพราะว่าทางมโนทวารเนี่ย องค์ธรรมของตัวมโนทวารเนี่ยชวนะมีถึงห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นในเมื่อเขา ทางเนี้ย มโนทวารตัวเนี้ย เขาบอกให้เห็นว่าเป็นกามแต่เป็นกามทางมโนทวารเพราะฉะนั้นต้องบอกให้ระบุให้ชัดเลยว่า กามชวนะมโนทวาร นะตอนนี้ ตถารมณวาระเป็นกามชวนะมโนทวารวิถีที่เป็นตถารมณวาระ พอภาพต่อมาก็คือระหว่าง ฐานที่ห้าก็คือ ระหว่างมโนทวาราวัชนะจิตกับ ภวังคจิตวาระต้องเป็นชวนะวาระเพราะภาพวิถีสิ้นสุดที่ชวนะจิตก็ได้เป็นกามชวนะมโนทวารวิถีที่เป็นชวนะวาระ ส่วนภาพต่อมา ก็คือฐานที่หกก็คือระหว่าง มโนทวาราวัชนะจิตกับจุติจิต อันเนี้ยตายทางมโนทวาร เห็นไหมคะ เกิดตายทางปัญจทวาร สามวิถี เกิดตายทางมโนทวารสามวิถี บาลีตัวต่อมา ก็คือตถาทเว ตถารมณฐานมีสอง ก็คือระหว่าง ชวนจิต ก็คือระหว่างเนี่ยค่ะ ระหว่างชวนจิตกับภวังคจิต ภวังค์ที่อยู่ข้างนอก ที่เป็นตถารมณวาระ อันเนี้ยพอต่อมาก็คือ เห็นไหมคะดูภาพนี้ อันนี้เป็นวิถีตายก็คือระหว่าง ชวนะจิตกับจุติจิต เราต้องมีคำว่าในมรณาสันนวิถีแล้วนะคะเพราะว่าภาพวิถีเขามีคำว่าจุติจิตด้วยก็คือระหว่างชวนะจิต เห็นไหมคะระหว่างชวนะจิตระหว่างชวนะจิตกับจุติจิตต้องมีคำต่อท้ายว่าในมรณาสันนวิถีวาระก็ต้องเป็นตถารมณวาระเพราะภาพวิถีมันสิ้นสุดที่ตถารมณจิต ฐาน สุดท้ายก็คือ ติจุติติจุติฐานมีสาม ก็ได้แก่จุติฐานมีสาม เห็นไหมคะ จุติฐานมีสามก็คือระหว่างตถารมณจิต ระหว่างตถารมณจิตกับปฏิสนธิจิต ข้างหน้าเปลี่ยนได้แต่ข้างหลังเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าจุติเสร็จปฏิสนธิเกิดต่อเพราะฉะนั้นข้างหลังจะต้องเป็นปฏิสนธิจิตแน่นอนแต่ข้างหน้าจะเป็นตถาหรือเป็นอะไรก็ได้เริ่มที่ฐานแรกก็คือระหว่างตถารมณจิตกับปฏิสนธิจิต ในมรณาสันนวิถีที่เป็นตถารมณวาระเห็นไหมคะเพราะภาพวิถีมันสิ้นสุดที่ตถารมณจิตพอฐานที่สองก็คือระหว่างชวนจิตกับปฏิสนธิจิต วาระก็ต้องเป็นชวนวาระ แล้วก็ต้องมีคำว่าในมรณาสันนวิถีที่เป็นชวนวาระ ส่วนอันสุดท้ายก็คือภวังค์ เปลี่ยนจาก ชวนะตถาเป็นภวังค์แล้วก็ ระหว่างภวังคจิตกับปฏิสนธิจิตเห็นไหมคะตัวหลังเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแต่ข้างหน้าเปลี่ยนได้เพราะว่าจุติเสร็จปฏิสนธิเกิดต่อ ดังนั้นฐานที่สามของจุติฐานก็คือระหว่างภวังคจิตกับปฏิสนธิจิต ในมรณาสันนวิถีไม่สามารถบอกเป็นวาระได้เพราะภาพวิถี อยู่ตรงภวังค์ อยู่ตรงด้านนอกแล้วล่ะค่ะก็คือ ก็คืออยู่ด้านนอกนี้ เนี่ยค่ะคืออยู่ด้านนอกเป็นภวังค์ แล้วก็ จุติกับปฏิสนธิ ในให้สังเกตเห็นง่ายๆว่าถ้าเป็นจุติเนี่ยค่ะถ้าเป็นจุติฐานเนี่ย ข้างหน้าจะเป็น ระหว่างอะไรก็แล้วแต่แต่ด้านหลังต้องเป็นปฏิสนธิ แน่นอนนะคะดังมีภาพที่ให้เห็นว่า เห็นไหมคะว่า จำนวนฐานของจิตโดยพิสดารน่ะคือจิตที่เกิดระหว่างก็คือชื่อฐาน คำว่าจิตที่เกิดระหว่างก็คือตัวชื่อฐาน ส่วนที่อยู่ด้านหน้าก็คือจิตดวงก่อนที่ดับไปแล้ว นี่คือจิตดวงก่อนที่ดับไปแล้วแล้วด้านหลังของชื่อฐานก็ต้องเป็นจิตดวงต่อไปที่จะเกิด เนี่ยค่ะคือบอกให้เห็นลักษณะของเขาเลยว่า จะต้องมี ทั้ง หน้าฐานชื่อฐานกับด้านหลังชื่อฐาน ก็คือข้างหน้าก็คือจิตที่ดับไปแล้วด้านหลังก็คือจิตที่จะเกิด จิตดวงต่อไปที่จะเกิดนะคะอันนี้หากบอกให้เห็นเลยว่า ครบยี่สิบห้า ครบยี่สิบห้าฐานเลยก็คือ ปฏิสนธิ ภวังค์ อวัชนะ ปัญจวิญญาณฐานสัมปติชนะฐานสันติรณฐานโวทัพพนฐานชวนฐานตถารมณฐานแล้วก็จุติฐานรวมเป็น สิบฐาน แล้วก็ต่อมาเห็นไหมคะหก สิบบวกหกบวกสามบวกสองบวกสองบวกสองเท่ากับยี่สิบห้า นี่คือโครงสร้าง ย่อๆของ ฐานพิสดารยี่สิบห้าโดยวิถีอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเออมันคืออะไรนะคะ ตอนนี้เรามาดูใน ตารางสรุปของการจำแนกกิจและฐานนะคะ เห็นไหมคะ กิจสิบสี่เนี่ยกิจสิบสี่ก็จะมีปฏิสนธิกิจภวังคกิจจุติกิจอาวัชนะ ทัศนะสวนะขยนะสายนะผุสนะสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะชวนะและตถา ฐานสิบก็มี ปฏิสนธิฐานภวังคฐานจุติฐานอาวัชนะฐานแล้วก็ปัญจวิญญาณฐานสัมปติชนะฐานสันติรณฐานโวทัพพนฐานชวนฐานและตถารมณฐาน ส่วนตรงกลางเนี่ย ก็คือองค์ธรรม ไม่ว่าจะเป็น กิจหรือฐานองค์ธรรมจะ เหมือนกันนะคะในส่วนของปฏิสนธิกิจภวังคกิจปฏิสนธิฐานภวังคฐานจุติฐาน องค์ธรรมก็ได้แก่ อุเบกขาสันติรณจิตสองมหาวิปากจิตแปดมหคตวิปากจิตเก้ารวมแล้วน่ะ ได้สิบเก้าดวงนะคะ ตอนนี้เรามาดู อาวัชนกิจหรืออาวัชนฐานก็จะมีองค์ธรรมอยู่สองก็คือปัญจทวาราวัชนจิตหนึ่งกับมโนทวาราวัชนจิตหนึ่ง ส่วนตรงทัศนกิจ สวนกิจขยนกิจไสยนกิจผุสนกิจ ทัศนะก็จะมีจักขุวิญญาณจิตสองสวนะก็จะมีโสตวิญญาณจิตสองขยนะก็มีฆานวิญญาณจิตสองไสยนกิจก็จะมีชิวหาวิญญาณจิตสอง ผุสนะก็กายวิญญาณจิตสองแต่พอเป็นปัญจวิญญาณฐาน ก็จะมีสิบดวงก็คือทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ สัมปติชนะกิจกับสัมปติชนะฐานมีองค์ธรรมเหมือนกันก็คือสัมปติชนะจิตสอง สันติรณกิจกับสันติรณฐานองค์ธรรมเหมือนกันเท่ากันก็คือสามดวงคือสันติรณจิตสาม โวทัพพนกิจหรือโวทัพพนฐานก็มีองค์ธรรมเหมือนกันก็คือหนึ่งดวงมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง นะคะ ชวนกิจหรือชวนฐานมีองค์ธรรมเท่ากันก็คือห้าสิบห้าดวงก็ได้แก่ อกุศลจิตสิบสองหสิตุปาทจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากริยาจิตแปด กลุ่มนี้เป็นกามชวนะยี่สิบเก้า ส่วนมหคตะกุศลจิตเก้ามหคตะกริยาจิตเก้าโลกุตละจิตแปด กลุ่มนี้เป็นอัปปนาชวนะยี่สิบหกรวมเป็นห้าสิบห้า ตถารมณกิจและตถารมณฐานองค์ธรรมเท่ากันก็คือสิบเอ็ดดวงก็ได้แก่สันติรณจิตสามกับมหาวิปากจิตแปด อย่างน้อยๆตารางสรุปตรงนี้ทำให้ทุกท่านได้เห็นถึงกิจและฐานพร้อมองค์ธรรม คิดว่าตรงส่วนนี้จะเป็นประโยชน์กับตัว ทุกท่านเองว่าเออถ้าเราจำองค์ธรรมไม่ได้แต่ถ้าพอเราเห็นตารางนี้ปุ๊บเนี่ยตารางนี้จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ย เข้าใจแล้วจำได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าจริตของท่านจะถูกกับ แบบไหนถ้าตรงไหน ที่ให้ความรู้ไปแล้ว เป็นประโยชน์ตรงนี้ก็ต้อง ขอบคุณและก็อนุโมทนากับ ทุกท่านที่ที่ศึกษานะคะยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของเรื่องต่อไปนะคะค่ะ